นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือสวนตำหนักน้ำ สำหรับกิจกรรมในวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้รับการตอบรับที่ดีจากน้องๆและผู้ปกครอง ภายในงานมีการแสดงของเด็กนักเรียนระดับชั้นต่างๆ มีการจับฉลากแจกของรางวัล อาทิ รถจักรยานที่ได้รับการสนับสนุนจากนายกเทศมนตรี และผู้ใหญ่ใจดีจากทางเทศบาลเมืองชลบุรี รวมทั้งทางด้านของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ภายในงานยังมีซุ้มเกมเล่นลับแจกของรางวัล สำหรับซุ้มเกมได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี มีโซนบ้านลมและแทมโพลีนสำหรับเด็กๆ มีโซนของการวาดภาพระบายสี นอกจากนี้ยังมีการแจกอาหารเครื่องดื่มและขนมให้กับเด็กและผู้เข้าร่วมงาน และยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน ร้านค้าต่างๆ ให้เข้ามาให้ความรู้และแสดงโชว์ต่างๆอีกด้วยค่ะ